ยามเย็นสุริยาลาไกล ยามเย็นอาทิตย์ใกล้หลับตา เย็นยำสุริยันจันทรา ตะวันหลับตาจันทราก็มาเยือน ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ปล่อยให้ห่วงเวหาอยู่ในอาทร เป็นตอนที่ความมืดปกคลุม
มุมของใจกลางเมืองหลวงนะคะ ของประเทศนอร์เวย์ค่ะ อาจจะเป็นมุมมองหรือความคิดที่หลายๆคนคิดว่าโอ๊ยมันจะต้องเป็นตึกใหญ่สวยมีรถไฟลอยฟ้า เต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ ทั้งสต็อกโฮล์มเมืองหลวงของประเทศสวีเดนและออสโลเมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์นะคะ ก็คือตัวตึกยังคงเป็นรูปทรงโบราณที่มีการพัฒนาปรับปรุงสร้างโครงสร้างนะคะ ส่วนภายในถูกตกแต่งอย่างหรูหราสมสมัย ภายนอกนั้นจะเป็นตึกทรงโบราณที่ถูกอนุรักษ์และซ่อมแซมด้วยวัสดุเทียมของเก่าทั้งหมดเท่าที่จะทำได้นะคะ นี่คือเสน่ห์ของยุโรป หลายๆประเทศวันคิดว่าเป็นแบบนี้นะคะ ใครมีโอกาสมาเที่ยวสวีเดน สต็อกโฮล์มเมืองหลวงของสวีเดน และออสโลเมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์จะมีลักษณะสถาปัตยกรรมที่คล้ายๆกันแบบนี้ค่ะ สรุปว่า รูปปั้นนี้ไม่น่าจะใช่สิงโต น่าจะเป็นเสือจริงๆนะคะ พี่ๆน้องๆ รูปปั้นเสือหน้าสถานีรถไฟ ออสโลเอสค่ะ
และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน
เรียกว่าเริ่มเข้าสู่หน้าร้อนนะคะ เริ่มมีแสงแดดค่ะ เราจะเห็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าสำหรับเช่านะคะ อยู่ทั่วเมืองออสโลค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ที่มาเที่ยวแล้วอยากเที่ยวรอบเมืองก็สามารถเช่าสกูตเตอร์แบบนี้ผ่านสัญญาณ การชำระเงินในมือถือนะคะ
ามที่ความมืดล้อกาลเวลา ดวงแห่งสุริยา
เริ่มมีแสงแดดตัวเมืองก็จะเริ่มสวยงามขึ้นค่ะ นั่นข้างหน้าตรงไปก็คือ Royal Place นะคะ พระราชวังนั่นเองค่ะ ตรงนี้คือถนนคอโยฮันนะคะ วันนี้แดดสวยมากๆเลยค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ วันเสาร์ไม่มีหัวหน้ามาทำงานค่ะ ก็จะมีแต่พวกเราดูแลงานกันเองนะคะ วันนี้วันจะเอาขยะไปแปรค่าเป็นอาหารเที่ยงนะคะ ก็รวบรวมขวดจากเพื่อนๆเมื่อวานค่ะ ไปดูกันนะคะว่าวันนี้วันจะได้เมนูอะไรมากินกับเพื่อนต่างชาติล้วนๆเลยค่ะ ไปดูกันนะคะ ซึ่งเมนูวันนี้นะคะ จะเป็นเมนูที่ ประยุกต์ในประยุกต์ค่ะ โอ๊ย ประตูปิดชน เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ เมนูอะไรวันทำง่ายค่ะพี่ๆน้องๆ มันคำว่าเมนูประยุกต์นะคะ ก็คือเรากินกับเพื่อน ขอพูดอ่าคือเพื่อนชาวต่างชาติหลายๆชาติค่ะ เมนูนี้ก็เลยจะกลายเป็นเมนูที่ทุกคนจะเรียกร้องนะคะ ว่าเธอเธอทำอีกทำอีก มันเป็นเมนูง่ายมาก รอชมค่ะ สาวๆสาวไทยในนอร์เวย์นะคะ ลองเอาไปทำดูจ้ะ แล้วจะติดใจเอาขยะไปแลกเป็นอาหารกันจ้าวันนี้ เสาร์อาทิตย์นะคะ วันก็จะสามารถตั้งกล้องให้พี่ๆน้องๆดูได้ค่ะ ว่าวันทำอะไรใน ในห้องอาหารเล็กๆ เขาจะมีแค่ หม้อหุงข้าวค่ะ แล้วก็ไมโครเวฟค่ะ หม้อหุงข้าวคือหัวหน้าใหญ่เขาซื้อให้วันนะคะ เพราะว่าวันน่ะเป็นคนหุงเอาข้าวมากินแล้วทุกคนน่ะขอข้าววันค่ะ หัวหน้าใหญ่ก็เลยบอกว่างั้น หุงที่นี่เลย แต่ว่าข้าวอ่ะส่วนใหญ่วันจะเป็นคนซื้อนะคะ แต่มันก็ไม่ได้แพงมากค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราได้เงินจาก ที่เราเก็บขวดในห้องพักวันก็เลยไม่ค่อยคิดอะไรมากค่ะ ข้าวสารหมดวันก็ซื้อ บางวันเพื่อนใจดีเพื่อนก็จะ ช่วยค่ะ แต่ว่าวันไม่เคยขอว่าเธอ ช่วยกันซื้อช่วยกันออกช่วยกันอะไรแบบเนี้ย วันจะเป็นคนที่แบบเออข้าวก็คือข้าวแบ่งกันกิน เราก็ได้บุญนะคะ วันนี้นะคะพันได้ แปดสิบ โครนค่ะ แล้ววันก็ถือเงินสดมาด้วย มีงบประมาณ หนึ่งร้อยสิบ โครน ไม่รู้จะพอไหมนะคะ วันนี้นะคะวันจะทำต้มข่าไก่ประยุกต์ค่ะ เดี๋ยวดูเมนูลดราคาก่อนนะคะ ที่เรมาทูซันนะคะ เขาจะมีอาหารที่ลดราคาทุกวัน เสาร์อาทิตย์ค่ะ เนี่ยประมาณนี้นะคะ วันนี้เบคอนลดราคาค่ะ พาพี่ๆน้องๆมาดูนะคะ หลายๆคนเขาก็จะรอซื้อวันที่สินค้าลดราคานะคะ วันนี้ของลดราคาน้อยค่ะ ก็คือในแต่ละอาทิตย์เขาจะมีการเอาของสดมาทำการลดราคานะคะ ส่วนวันนี้เราจะทำต้มข่าไก่จ้า ด้วยการใช้ไก่ประยุกต์แบบนี้นะคะ นี่วันใช้อันนี้ค่ะ อ่า ปีกไก่เล็กค่ะ ปีกไก่เล็กที่ทำบาร์บีคิวนะคะ พี่ๆน้องๆสำหรับคนที่ยังไม่เคยกินนะคะ ลองทำดูจ้าแล้วอร่อยมาก อันนี้คือ ห้าสิบห้า โครนนะคะ อุ้ยวันมีเงินค่ะ มี เอ่อ มีเงินพอนะคะ แล้วมันจะมีโซนอาหารไทยอยู่ตรงนี้ค่ะ แบบโซนอาหารเอเชียนะคะ ซึ่งจะมี มีซอส มี อ่า พริก พริกแกงนะคะ เครื่องแกง แล้วก็มีข้าวสารที่วันพาพี่ๆน้องๆมาซื้อข้าวสารด้วยนะคะ ทีนี้วันนี้สิ่งที่เราต้องการคือ อ่า มะพร้าวค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ ถ้าวันมีเงินเหลือนะคะ ส่วนมะ- มะพร้าวอันนี้คือเป็นมะพร้าวจากประเทศไทยนะคะ แต่ว่าเขามีการเอามา อ่า อ่า เอามาบรรจุหรือเอามาทำเป็นกะทิที่ประเทศนอร์เวย์ค่ะ วันใช้สีเขียวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูราคาน้ำมันหอยค่ะ อ่า มะพร้าวสิบสาม คือต้องไม่เกิน ต้องไม่เกินหนึ่งร้อยนะคะ น้ำมันหอยเนี่ยนะคะ Oyster Sauce สามสิบห้า โครนค่ะ อันนี้ ยี่สิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ น่าจะพอนะคะ ลองดูจ้า ถ้าไม่พอก็ <laughs> ติดไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเอามาจ่ายนะคะ พี่ๆน้องๆ Hi good morning ไปตามงบค่ะพี่ๆน้องๆหนึ่งเปาะเป็นไปตามงบ ผ่านไปได้ด้วยดีหลายๆคนจะสงสัยว่าเอาทำแค่นี้เหรอ ต้มข่าไก่ <laughs> ประยุกต์ค่ะ ส่วนผักนะคะและเครื่องปรุงวันเตรียมมาจากที่บ้านแล้วนะคะ เป็นต้มข่าไก่แบบที่เราไม่ใส่ข่าค่ะ ไม่ใส่ใบมะกรูดด้วยนะคะ ไก่วิ้งแบบนี้เราเรียกว่าไก่วิ้งนั่นแหละนะคะ เขาจะปรุงรสเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ พี่ๆน้องๆ เราก็แค่ไปเติมอหอยนางรมแล้วก็น้ำตาลเพื่อปรุงรสนิดหน่อยนะคะ มีจำนวนปีกไก่สักประมาณเป็นเขาเรียกว่าอะไรปีกไก่บนค่ะ ปีกไก่บนแบบนี้นะคะ คนละสองปีก วันนี้วันจะจำกัดบอกทุกคนว่าเธอกินได้แค่คนละสองปีกนะ <laughs> ของแพงขึ้นค่ะ เมื่อก่อนนะคะ งบประมาณหนึ่งร้อยสามสิบโครนเนี่ย วันจะซื้อได้สองแพ็คค่ะ แต่ตอนนี้ซื้อไม่ได้แล้วนะคะ ของขึ้นเยอะมาก ของแพงมากๆเลยค่ะ วันนี้แดดสวยมากๆเลยนะคะ ด้านหลังวัน จะเป็นอพาร์ตเมนต์คนรวยค่ะ พี่ๆน้องๆ เวลาเราทำงานอยู่นะคะ เราจะมองมาเห็นอพาร์ตเมนต์ตรงข้าม <laughs> อยากอยู่ตรงนี้แล้วเดินไปทำงานตรงนู้น <laughs> อพาร์ตเมนต์ตรงนี้ราคา เจ็ด ล้านถึง สิบห้า ล้านโครนนะคะ ก็คูณด้วย สามจุดห้า โดยประมาณค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยววันให้ดูค่ะ อพาร์ตเมนต์น่าอยู่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวตอนที่วันอยู่บนตึกด้านบน เดี๋ยววันจะส่องมาให้พี่ๆน้องๆดูค่ะ นี่นะคะ อุปกรณ์ที่วันมีในที่ทำงานค่ะ วันสามารถทำกับข้าวอาหารไทย กินที่โรงแรมหลายครั้งมากๆเลยนะคะ กุ้งอบวุ้นเส้น ต้มข่าไก่ พะแนงไก่ พะแนงหมู ผัดน้ำมันหอย อ่า ผัดเทอริยากิ ก๋วยเตี๋ยว อ่า อ่า อะไรนะ กระเพาะปลาค่ะ ที่วันเคยทำนะคะ พี่ๆน้องๆจ๋า แล้วก็ลาบด้วยจ้า และนี่เป็นอ่าของที่วันเตรียมมาจากบ้านนะคะ พี่ๆน้องๆ มะเขือเทศ มะนาว ต้นหอม ผักชี แล้วก็หอมแดงค่ะ วันปรุงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราปรุงรสด้วยรสดีกับ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ อ่า น้ำมันหอยกับน้ำตาลนิดหน่อย ก็อร่อยแล้วจ้า มาเริ่มกันเลยค่ะ วันเป็นคนที่บ้านอยู่ไกลที่สุดนะคะ แต่วันก็จะมาเช้า เอ่อ หนึ่งชั่วโมงทุกวันค่ะ เพื่อเราจะได้ไม่ต้องเร่งรีบนะคะ วันจะเริ่มจาก <laughs> หุงข้าวค่ะ วันนี้นะคะ คนที่กินกับเราก็คือจะมีฟิลิปปินส์สามคน ไทยหนึ่งวันเองนะคะ โปแลนด์สองคนค่ะ วันคิด อ่า วันคิดว่ามันน่าจะพอนะคะ นี่คือข้าวที่วันซื้อที่เรมาทูซันถุงหนึ่งห้าสิบโครนก็ประมาณสองร้อยบาทค่ะ ก็จะซื้อประมาณ อ่า อาทิตย์ละครั้งนะคะ เนี่ยใกล้จะหมดแล้วนะคะ วันก็จะใช้เงินจากที่วัน อ่า เอาขวดไปแลก บางวันก็จะแลกเป็นข้าวสารมาค่ะ เมื่อก่อนตอนที่วันยังเป็นหัวหน้างานนะคะ วันก็จะไม่คิดเงินลูกน้องค่ะ วันจะหุงข้าวแล้วก็ทำกับข้าวรอ ทุกคนก็จะขึ้นไปทำงานถึงเวลา ลงมาพักกินข้าว คือเขาจะมีข้าวกินค่ะ พี่ๆน้องๆเขาก็จะไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าฉันจะต้องห่อข้าวหรือเปล่า แล้วก็ จะต้องลงมาอุ่นข้าวในไมโครเวฟอะไรแบบนี้ คือถ้าเป็นลูกน้องวันสบาย มีข้าวกินค่ะ ตอนนี้วันไม่ได้เป็นลูกเป็นหัวหน้าแล้วนะคะ ก็สบายมากๆเลยค่ะ พี่ๆน้องๆวันก็มีเวลาอะไรเยอะมาก เยอะมากกว่าเมื่อก่อนนะคะ แล้วที่สำคัญไม่ปวดหัวด้วยจ้า เพราะว่าทำงานกับคนต่างชาตินะคะ ปากดีมากค่ะ ปากดีทำดี เอ่อ ไม่เคยว่าดี เดี๋ยววันจะเล่าให้ฟังนะคะ สิ่งที่ฝรั่งเขาไม่มีแบบที่คนไทยมี รอฟังนะคะ พี่ๆน้องๆ เดี๋ยววันจะไปนั่งเล่าสวยๆบนห้องบรรยากาศดีๆ รอฟังค่ะ ตอนนี้นะคะก็คือวันจะต้มใส่น้ำก่อนนะคะ คือจำเป็นจะต้องเริ่มต้มเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำกับกะทิค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำร้อนแล้วเดี๋ยวเราเอากะทิใส่นะคะ แล้วก็วันก็จะหั่นหอมแดงค่ะ คือมันต้องรู้จักประยุกต์นะคะ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยอย่างเดียวก็อร่อยจริงๆนะคะ อ่า <laughs> วันเอามีดมาด้วยนะคะ พี่ๆน้องๆ เอามีดมาไว้ที่โรงแรมเผื่อว่า เอ้ามีดวันหายจ้า มีดหายไปแล้วค่ะ อืมอืม มีดหายขออนุญาตใช้อ่ามีด หั่นขนมปังนะคะ ปกติวันใส่ขิงด้วยค่ะ แล้วทีเนี้ยเพื่อนมันชอบเขี่ยออกค่ะพี่ๆน้องๆ วันก็เลยลองต้มแบบไม่ใส่ขิงไม่ใส่ข่านะคะ คือเขาเห็นใบอะไรแตกต่างแตกแปลกๆเขาจะไม่กินกันนะคะ ฝรั่งแล้วเวลาเขาเขี่ยออกเราจะรู้สึกไม่ค่อยดีค่ะ เพราะฉะนั้นวันก็ไม่ใส่เลย พอวันไม่ใส่เขาก็ยังบอกว่าอร่อยนะคะ พี่ๆน้องๆขอล้างก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยล้างมีดหั่นขนมปังไว้ให้ค่ะ เพราะว่าไม่ไม่ค่อยมีคนใช้นะคะ เพราะทุกคนจะต้องห่อข้าวมากินค่ะ ทำไมถึงห่อข้าวมากินที่โรงแรมนี้ เพราะว่า เราพักตอนสิบโมงครึ่งค่ะพ่อครัวเขาทำอาหารให้เราไม่ทันนะคะ เพราะว่าเขามีเบรคฟาสต์อาหารเช้าถึงสิบเอ็ดโมงเช้าค่ะ เขาจะต้องแบบไปดูแลแขกนะคะ เราก็เลยเลือกที่จะ ทำกับข้าวมากินกันเองค่ะ แล้วก็ไม่ต้องจ่ายเงินให้โรงแรมนะคะ วันใส่หอมแดงลงไปแล้วนะคะ แล้วก็คือเมนูเมนูประยุกต์ไม่มีถูกไม่ผิดไม่ไม่มีผิดเนาะพี่ๆน้องๆ เพราะว่าวันรีบค่ะ วันไม่ได้มาแบบยืนทำอาหารตรงนี้ตลอดเวลานะคะ เดี๋ยวพอวันใส่ต้มเสร็จปั๊บวันจะ ขึ้นไปทำงานค่ะ กะให้น้ำเดือดแล้วลงมาใส่กะทินะคะ พี่ๆน้องๆอาจจะขาดหายไปบางตอนนะคะ ใส่เกลือเริ่มต้นไปก่อนค่ะ เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดแล้วเราค่อยมาใส่กะทิเริ่มร้อนแล้วค่ะ ใช้กะทิมะพร้าวแบบนี้นะคะ ที่เรมาทูซันค่ะ เป็นแบบสีเขียวเล็ดนะคะ ก็คือเข้มข้นค่ะ มันจะมีที่เปิดกลิ่นและรสชาติคือ อ่า กะทิบ้านเราเลยนะคะ แต่มันเหมือนจะมีครีมครีมผสมนะคะ พี่ๆน้องๆจ๋า มันแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ากะทิหอมค่ะ น้ำเริ่มร้อนนะคะ วันจะเติมกะทิลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ทำไมไม่ใส่กะทิก่อน แล้วค่อยใส่น้ำทีหลัง เพราะว่า เอ่อกะทิมันเป็นแบบ มันมีน้ำอยู่ในนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็วันก็ต้ม อุ้ย นั่น ใส่ฝาลงไปให้เพื่อนกินด้วย ล้างเอาน้ำมันกะทินะคะ แล้วก็จะดูว่าปริมาณของน้ำมันโอเคไหม น่าจะโอเคนะคะ ทีนี้วันก็จะต้มให้ กะทิ คือเราไม่ต้องการให้กะทิแตกมันค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋า อีกสักพักหนึ่งนะคะ ให้มันเข้ากับน้ำแล้ววันจะเอาไก่ใส่ค่ะ ตอนนี้วันจะต้องขึ้นไปทำงานแล้วนะคะ พี่ๆน้องๆ วันก็จะใส่ไก่ไปเลยค่ะ แล้วอีก ไก่มันกึ่งสุกกึ่งดิบนะคะ เราใส่ไปเลยค่ะ แล้วอีกสิบนาทีนะคะ เราลงมาใส่เครื่อง หรือลงมาปิดหม้อ แล้วเดี๋ยวค่อยใส่เครื่องเครื่องสดตอน ตอนใกล้จะกินก็ได้ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมง เรากินข้าวเที่ยงกันค่ะ พี่ๆน้องๆ เที่ยงครึ่งนะคะ สิบนาทีจ้า เดี๋ยวเราลงมาทำต่อค่ะ หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะคะ พี่ๆน้องๆ อืม สีแรงมากนะคะ สีมันจะสวยเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ วันจะปรุงรสด้วยน้ำมันหอยค่ะ แล้วก็จะใส่มะเขือเทศนะคะ ลงไปค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มะเขือเทศก็จะเปื่อยๆนิดนึงค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาปรุงรสด้วยเครื่องสด โอ้ย เสียง แล้วก็บีบมะนาวทีหลังนะคะ พี่ๆน้องๆจ๋า แล้ววันก็จะไปทำงานต่อจ้า มาดูค่ะ โอ้ย น่าจะร้อนมากเลยนะคะ ต้มข่าไก่ของเรา มันไม่มีฝาหม้อนะคะ วันทำแตกไปแล้วจ้า <laughs> แต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรวันนะคะ ทำร่วงแตก โอ้ย ตอนนี้นะคะ น่าจะเดือดสวยงามค่ะ เดี๋ยววันจะใส่ผักสดนะคะ แล้วก็บีบมะนาวตามหลัง แต่ขอชิมก่อนนะคะ อุ้ยร้อน ใส่ผักสดเลยก็ได้ค่ะ เนี่ยนะคะ ต้นหอมกับผักชีค่ะ มีฝรั่งไม่กินผักชีด้วยนะพี่น้อง เขาจะเขี่ยออกค่ะ ตลกมากเลย เดี๋ยววันจะปรุงทีหลังนะคะ เดี๋ยวจะเติมพริกลงไปหน่อยค่ะ ขอชิมก่อนนะคะ ขออภัยกล้องแบบอาจจะ คนอะไรทำกับข้าวอร่อยมากจ้าพี่น้องจ๋า น่ากินมากค่ะพี่ๆน้องๆ ดูจ้า นี่นะคะ คอนโดไฮโซกับมุมสวยๆของที่ทำงานวันค่ะ นี่คือชั้นบนสุดของโรงแรมนะคะ ก็อยู่บนยอดเขาภูมิประเทศในเมืองหลวงจะเป็นยอดเขาแบบนู้นที่เรามองเห็นอยู่ไกลๆนะคะ แล้วเราก็จะมองเห็นยอดโบสถ์นะคะ ประจำศาสนาคริสต์ของเขาเนาะเยอะมากค่ะ มองเห็นแบบเห็นที่เป็นยอดหรือแม้แต่ตรงนี้เอง มองเห็นใกล้ๆคือห้าโบสถ์ด้วยกันนะคะ ส่วนคอนโดตรงนี้ อือหือ ราคาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงค่ะ ไม่รวยจริงอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะจ๊ะ พี่ๆน้องๆจ๋า ส่วนตอนนี้นะคะวันจะปูเตียงไปด้วยนินทาเพื่อนร่วมงานให้ฟังด้วยนะคะ อย่าบอกเขานะ <laughs> คือวันขอพูดถึงเพื่อนชาวต่างชาตินะคะ คนไทยละไว้ใน ที่เข้าใจนะคะ วัน คิดว่าเพื่อนชาวต่างชาตินะคะ น่ารัก น่ารักมากๆ และวันคิดว่านิสัยของวันน่ะ เหมาะที่จะคบเพื่อนต่างชาติมากกว่าค่ะ วันไม่มีเพื่อนคนไทยนะคะ ที่แบบสนิทกันแบบเป็นเพื่อนกันไม่มีจ้า เวลามีปัญหาหรืออะไรวันจะคุยกับเพื่อนต่างชาติมากกว่า แต่วันก็ไม่เคยปรึกษาใครนะคะ เพราะว่า วันคิดว่าตัวเองอ่า มีสามีที่ดีมากค่ะ รับฟังทุกปัญหาแล้วก็ช่วยเหลือทุกเรื่องนะคะ และวันก็คิดว่าไม่มีใครร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เขารักเรานะคะ ตอนนี้วันก็มีอีกแก๊งหนึ่งที่ที่วันคุยได้ด้วยทุกเรื่องก็คือแก๊งครอบครัวมาดาม พี่พี่แอดมินต่างๆค่ะ ก็บางคนมันก็จะกล้าพูด เมื่อก่อนวันเป็นคนวันเป็นคนไม่ค่อยเล่าเรื่องตัวเองให้ใครฟังนะคะ ไม่ชอบเล่าเลยแหละ แล้วก็ ทุกชีวิตอะมันมีดราม่าหมดชีวิตวันก็มีดราม่านะคะ แต่วันไม่อยากเอาความทุกข์อะไปให้ใครค่ะ อะไรที่วันแก้ปัญหาเองได้วันก็จะแก้ อะไรที่แก้ไม่ได้ถึงที่สุดแล้ว เมื่อก่อนวันจะขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะคะ แต่ว่า วันก็ได้รู้ว่าไม่มีใครที่เขาพร้อมจะเชื่อใจเรานะคะ ผลสุดท้ายวันก็ต้องมาคุยกับสามีวันอยู่ดี วันก็เลยคิดว่าคนเดียวที่จะฟังเราได้ทุกเรื่อง แล้วก็พร้อมที่จะก้าวไปพร้อมกันกับเรา คือสามีค่ะ เมื่อก่อนวันไม่เคยคิดแบบนี้นะคะ เพราะวันชอบคิดว่าสามีคือคนอื่นค่ะ คนที่เราพร้อมจะ <laughs> แยกกันอยู่ตลอดเวลาไฮ ชอบคิดว่าสามีคือคนอื่นเลิกกันแล้วก็คือคนอื่นประมาณนั้นนะคะ ทีนี้ส่วนเพื่อนที่ทำงาน นิสัยของฝรั่งเป็นยังไง เขาไม่รู้จักคำว่าบุญคุณค่ะพี่น้อง <laughs> อันนี้คือพูดขำๆนะ ไม่ได้ซีเรียสนะคะ เช่น เราทำอะไรให้เขากินน่ะ เขาจะขอบคุณค่ะ ขอบคุณแล้วจบค่ะพี่น้องจ๋าเขาไม่มีคำเขาไม่มีคำว่าบุญคุณต้องทดแทนหนี้แทนต้องชำระอะไรแบบนี้นะคะ เขา ขอบคุณแล้วจบ กินข้าวกับเราเหมือนที่วันบอกว่าวันทำกับข้าวให้กิน กินข้าวกับเราอร่อยจบอ่าถ้าเราบอกว่าเธอวันนี้ช่วยออกเงิน เขาก็ควักเงินทันทีค่ะ ช่วยออก วันไหนวันบอกว่าไม่ต้องช่วยออก เขาก็ อ่า เท่านั้นขอบคุณแล้วจบ แล้วเวลาสมมุติว่าหัวหน้าด่าเรา เขาก็รุมด่าเราเหมือนกัน ไม่มี เรียกว่าไม่มีบุญคุณต่อต่อต่อกันนะคะ ที่ที่กินข้าวเราไม่ถือว่าเป็นบุญคุณอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ มันเป็นวิถีของฝรั่งเนาะ มีอะไรก็ด่ากันค่ะ คือพูดกันตรงๆ สมมุติว่าวันนี้อ่า มีอะไรไม่พอใจกันนะคะ พูดกันไป พอพรุ่งนี้มาเขาก็ยิ้มค่ะทุกคน เขาก็ยิ้มแบบเหมือนไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น ถือว่าเมื่อวานคุยกันจบแล้วก็คือจบ นี่คือนิสัยของฝรั่งนะคะ แล้วก็ฝรั่งไม่รู้จักคำว่างอนค่ะ สมมุติว่าเราเงียบไปเราเราน้อยใจเรางอนเขานะคะ เราไม่บอกเขา เขาไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ตัวค่ะทุกคนเอ้ย เราต้องบอกเขาค่ะ วันก็ได้เรียนรู้จากเพื่อนฝรั่งเยอะนะคะ เพราะว่าวันเป็นคนที่เวลาโกรธหรือไม่พอใจอะไรวันจะเงียบค่ะ วันจะเงียบไปเลย ไม่พูด เพื่อนก็จะเดินมาเลยค่ะ วันเธอต้องพูดนะเนี่ยมันเป็นนิสัยที่เธอต้องแก้ตัวนะ เพราะว่า พอเธอไม่พูดพวกฉันก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เธอต้องพูด เธอต้องพูด มันกลายเป็นว่าเรามีความไม่เข้าใจอะไรกันตรงไหนนะคะ ต้องพูดกันค่ะทุกคน แล้วก็อย่างงอนกันค่ะ เพราะว่าฝรั่งเขาไม่เข้าใจค่ะว่าเรางอน มีอะไรต้องพูดกันตรงๆพี่วันก็ได้เรียนรู้ค่ะ ก็คือเรียนรู้ว่า อะไร เล็กๆน้อยๆขี้หมูขี้หมาค่ะ ก็ปล่อยมันไปค่ะ ไม่ต้องพูดอะไรประมาณนั้นน่ะ พูดแต่เรื่องใหญ่เท่านั้น นี่คือนิสัยฝรั่งจริงๆนะคะ เรื่องเล็กๆเขาอะไรที่มันช่วยกันได้เขาก็ช่วย อะไรที่มองข้ามได้เขาก็เขาก็ไม่พูด แต่ถ้า เรื่องอะไรที่มีผลกระทบต่อส่วนรวมเขาก็จะพูดค่ะ เป็นการแชร์ความคิดไอเดีย ซึ่งกันและกัน นี่คือนิสัยของเพื่อนฝรั่งที่ทำงานของวันนะคะ วันให้คะแนนเต็มสิบทุกคนค่ะ น่ารักทุกคนทุกแผนกวันจะสนิทกับทุกคนเลยนะคะ ทั้ง reception ทั้งร้านอาหาร ทั้งพ่อครัว ทั้งแม่ครัว ทั้งพนักงานเสิร์ฟ วันสนิททุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะก็ขอทำงานต่อนะคะ แล้วพบกันตอนเย็นจ้า มีอะไรให้ชมตรงหน้าสถานีรถไฟด้วยค่ะ พี่ๆน้องๆ เป็นกิจกรรมของพวกมหาลัยนะคะ นักศึกษา บรรยากาศตอนเย็นแสงสวยมากๆเลยค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ แสงสวยๆนะคะ ตอนนี้ห้าโมงครึ่งค่ะ ก็ พระอาทิตย์เริ่มตกช้าลงนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยววันก็ขึ้นรถไฟกลับบ้านค่ะ พี่ๆน้องๆ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้วันด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า ไป ขึ้นรถไฟกันค่ะ